วันนี้ฝันดีนะ
ฝันดีครับ
รักบัดดี้ที่สุดเลยนะรู้ไหม
รักเหมือนกันครับฝันดีครับอย่าเครียด
ไม่เครียดแล้ว บัดดี้เอ้ยบัดดี้ต้องอยู่กับเกฟให้มากๆนะ
ครับ
ไม่งั้นเกฟจะน้อยใจ
ครับ
เมื่อกี้เกฟไปพูดถึงบัดดี้ในห้องด้วย บอกว่าขอบคุณทุกคนที่โหวตให้บัดดี้ของเกฟ
เหรอ เหมือนกันครับ
เพราะบัดดี้ของเกฟน่ารักมาก
ครับบัดดี้ก็น่ารักเหมือนกันครับ
รักบัดดี้มากเลยนะ
ครับรักเหมือนกันครับอย่าเครียด
บอสเห็นเครื่องสะท้อน
เหรอ
บัดดี้ก็
น่ารักดี
บัดดี้ไม่จริงใจกับเกฟเลย
บัดดี้ จริงใจ ให้ทำยังไงอ่ะ
บัดดี้รักแมวมากกว่าเกฟใช่ไหม
เฮ้ย
<laughs> ดีใจที่บัดดี้ได้แมว
อันนี้มันคนรักแมวจริง
<laughs> บอสลองพูดดิรักเก็บมาก
มัน
<laughs>
พี่ต้นวิ่งนี่พี่ต้น
ดู
character เนี่ยแบบ พี่ต้นจะต้องทำยังไง
เลว ตบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แบบไม่ไม่พี่ต้นจะต้องแบบแบบลองลองฟังจากบทบาทหนึ่งแบบ
เออ
นิ่งน่ารำคาญ
อะไรอ่ะ
พี่แบบไม่เคยเห็นภาพพี่ต้นแบบแรงๆแบบจริงจังแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ดิสมมติไม่ถูก ชอบดูถูกคนอ่ะเออใช่
อ๋อ
แม่รักจ้อยในทางที่ผิด
โอ้ ได้แล้วนะบัดดี้ บัดดี้ฝันดีนะ
ดี
ครับ ด้วยถูกคนรักหักอก
รักบัดดี้